เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีพระบุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องก็จะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันก็จะจากเธอ หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่ได้เข้ามาอยู่ด้วย เอาใครรู้ตัวว่าหล่อว่าสวยขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้วันนี้นางรำอินบุรีน่ารักกันทุกคนเลย แล้วก็ที่มาจากกรุงเทพใกล้ไกลทุกคนน่ารักอัธยาศัยดีทุกคน โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า ก็อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี